สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณเดชน์ เจษฎารมย์ อยู่ชั้นป.6 เลขที่ 30 วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ 4 ครับ กทลีตานี บทนี้ชวนระทึกให้รู้สึกเสียวสยอง กทลีสีใบตอง ไปเกี่ยวข้องกับมนตรา คำนามสรรพนามกริยาตามแนวภาษา สร้างประโยคได้นานา เลือกคำมาจัดวางเรียง คืนนี้ท้องฟ้ามืดสนิท ไม่มีแต่แสงดาว เสียงดิ่งดิ่งเรไรที่เคยร้องระงมป่า ก็ดูจะเงียบผิดปกติ แล้วจู่ๆก็มีแสงไฟสว่างจ้าจากรถกระบะคันหนึ่งซึ่งแล่นตะบึงมาอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องยนต์ดังก้องแนวป่า ช่วงหนึ่งรถชะลอความเร็ว เพราะต้องวิ่งขึ้นเนินสูง มีอะไรบางอย่างกลิ้งออกจากท้ายรถหล่นลงบนพื้นถนนโดยที่คนขับไม่รู้ รถกระบะวิ่งลับหายไป สิ่งนั้นลุกขึ้นโบกสะบัดอะไรบางอย่าง เหมือนไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เสียงลมพัดแรง ใบไม้ทั่วป่าพลิ้วไหว พลันมีลำแสงสีนวลส่องไปเป็นทางเข้าป่าลึก เจ้าสิ่งนั้นดูจะรู้ว่าควรเคลื่อนตัวไปทางไหนแล้วมันก็เริ่มต้นทันที เช้าตรู่อากาศสดชื่นเย็นสบาย พระสงฆ์จากวัดในหมู่บ้านออกบิณฑบาตจนกระทั่งมาถึงบ้านหลังสุดท้าย พ่อแม่ลูกช่วยกันใส่บาตร จากนั้นกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรญาติที่ล่วงลับ พ่อพ่อ เดี๋ยวหอมเอาน้ำไปรดต้นมะขามริมรั้วนะคะ หอมเดินลิ่วไปที่ต้นไม้ใหญ่ แต่แล้วก็หยุดชะงักเมื่อเห็นต้นกล้วยต้นหนึ่งพิงอยู่ที่รั้วลำต้นมีริ้วรอยบอบช้ำ ใบฉีกขาดรุ่งริ่ง ราวกับคนระหกระเหินเดินทางมาไกล เหนื่อยนักแล้วขอหยุดพัก ด้วยจิตสงสาร หอมเทน้ำในขันน้อยรดที่โคนต้น ก่อนจะหันไปเรียกแม่คะ ใครไม่รู้เอาต้นกล้วยมาพิงไว้ที่รั้ว พ่อขามาดูหน่อยเร็ว ช่วงที่หอมหันไปเรียกพ่อ ถ้าหอมมีตาหลังคงจะไม่ได้เห็นสิ่งแปลกประหลาดแทนที่น้ำจะไหลลงดินกลับซึมหายเข้าไปในลำต้น เหมือนถูกซับด้วยฟองน้ำ ก้านใบไหวหวั่นสั่นระริก เหมือนคนกระหายที่ได้ดื่มน้ำจนเต็มอิ่ม แล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า กล้วยอะไรหรอลูก ทั้งพ่อและแม่เดินมา ลูกสาวไม่ตอบได้แต่ชี้ให้ดู เอ๊ะ นี่กล้วยตานีนี่ มาได้ยังไง ใครเอามาให้ หรือคนเอามาโยนทิ้ง พ่อถามเองตอบเอง ทำให้คนฟังต้องหัวเราะ แล้วมันจะตายไหมคะพ่อ ต้นช้ำอย่างนี้ ลูกสาวถาม ต้นกล้วยตายยาก ปลูกง่าย ยิ่งต้นกำลังรุ่นๆอย่างนี้ ตัดใบที่รุ่งริ่งทิ้ง อีกไม่กี่วันก็แตกใบใหม่แล้ว พ่อแม่ลูกไม่เห็นอีกนั้น และที่เมื่อพ่อพูดคำว่าตัดใบทิ้ง ใบกล้วยก็ประกบเข้าหากัน เหมือนคนอุดหูไม่อยากฟังเรื่องน่ากลัว เย็นนั้นพ่อกับลูกช่วยกันปลูกกล้วย พ่อตัดใบกล้วยทิ้งเสียบ้าง เหลือแต่ใบอ่อน ก่อนจะวางลงหลุมซึ่งมีปุ๋ยคอกรองก้น ลูกช่วยกลบดิน เทน้ำรดจนชุ่ม พ่อขา หอมจะดูตานีน้อยต้นนี้เองค่ะ หอมจะทำให้เป็นต้นกล้วยที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ลูกสาวโม้ ช่วงเวลาไม่ถึงเดือน ตานีน้อยดูแข็งแรงและเติบโตอย่างรวดเร็ว ลำต้นอวบใหญ่ไม่มีริ้วรอยชอกช้ำหลงเหลือ แต่น่าแปลกที่กาบกล้วยแต่ละกาบมีเส้นสีแดงเข้มขนาดนิ้วหัวแม่มือปรากฏตั้งแต่ปลายจนถึงโคน หอมรู้สึกสบายใจอย่างประหลาดเมื่ออยู่ใกล้ต้นกล้วย หอมจะพูดคุยหรือร้องเพลงให้เพื่อนกล้วยฟังแทบทุกวัน บางครั้งหอมก็รู้สึกว่ามีใบตองมาลูบหัวหรือละกลางหลัง บางครั้งก็เหมือนหูแว่วได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะคิกคิก หอมไม่ใช่เด็กหวาดกลัวอะไรง่ายๆ และยังคิดเลยว่าถ้าวันหนึ่งกล้วยต้นนี้พูดได้หรือกลายเป็นเด็กผู้หญิง หอมก็ยินดีรับเป็นเพื่อนรักตามภพไปเลย เช้าวันอาทิตย์ขณะหอมลงมาเก็บผักสวนครัวให้แม่ มีเสียงเรียกมาจากหน้าบ้าน ยายหัวหอมอยู่ไหน ยายบวบหอมทำอะไรอยู่ ยายกล้วยหอมมาเปิดประตูเร็วๆ หอมวางตะกร้าไว้โคนต้นกล้วยก่อนจะเดินไปเปิดประตูรั้ว เพื่อนๆทั้งชายและหญิงกลุ่มใหญ่มาขอดูต้นกล้วยว่าจะเหมือนกับที่หอมเคยเล่าให้ฟังหรือไม่ เพื่อนๆชื่นชมและยอมรับว่าเป็นต้นกล้วยที่แปลกจริง แล้วจากวันนั้นข่าวเรื่องต้นกล้วยก็ระบือไกล หอมกลับมาทำงานต่อขณะก้มลงหยิบตะกร้า รู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยใบตอง ตามด้วยเสียงกระซิบ ตกลงหอมชื่ออะไรกันแน่ ตานีอยากจะรู้ หอมยืนตัวแข็งไปชั่วขณะ ในที่สุดความฝันก็เป็นจริง ตานีน้อยต้นนี้พูดได้ หอมตั้งสติให้มั่น ไม่ปล่อยให้ความกลัวเข้ามาครอบงำ เธอเป็นผีตานีอย่างที่เขาพูดใช่ไหม แม้จะบอกตัวเองว่าไม่กลัวแต่เสียงของหอมยังอดสั่นไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ผี ตานีเป็นต้นกล้วยที่พูดได้เท่านั้นเอง บอกตานีมาก่อนว่าหอมชื่ออะไร บอกมาให้หมด นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะ เสียงตานีอ้อนวอน กล้วยหอมเป็นชื่อเล่น แล้วแต่ใครจะเรียกเอาสั้นหรือเอายาว ชื่อจริงชื่อ โอกทลี วงว่านกล้วย ถามทำไมเหรอ หอมงง อา ในที่สุดเราก็เจอ ต้นกล้วยสะบัดใบอย่างมีความสุข คืนพรุ่งนี้พระจันทร์เต็มดวง กล้วยหอมเอาใบตองตานีไปทำกระทงใส่น้ำแล้ววางไว้กลางแจ้ง ตากแสงเดือน เช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก็เอากระทงน้ำมาหาตานีนะ แล้วกล้วยหอมจะรู้เรื่องทั้งหมด เมื่อถึงเวลานัดหอมค่อยๆเปิดประตูบ้านระวังไม่ให้มีเสียง ประคองกระทงน้ำไปตรงที่ต้นกล้วย มาตรงเวลาดีจัง เสียงทักจากเพื่อนกล้วย ทำจิตให้เป็นสมาธิ เอาน้ำในกระทงล้างหน้า แล้วเอามือมาแตะตัวตานี หลับตาด้วย หอมทำตาม ทันทีที่หอมเอามือแตะต้น แสงสว่างพุ่งเข้าเต็มหน้า ตัวหอมลอยลิ่ว แต่จิตยังเป็นสมาธิ ระลึกรู้สึกตัวตลอดเวลา ถึงบ้านตานีแล้ว ลืมตาได้ หอมลืมตา สิ่งแรกที่เห็นคือเด็กหญิงแต่งตัวแบบไทยโบราณ เสื้อสีเขียวอ่อน โจงกระเบนสีเขียวเข้ม ยืนยิ้มให้หอมก่อนจะจูงมือให้เดินตาม นี่คงเป็นอาณาจักรกล้วยกระมัง มีต้นกล้วยมากมายหลากหลายพันธุ์ ที่น่าแปลกคือกล้วยแต่ละชนิดต่างทำให้เป็นอาหารแบบเดียวกันที่หอมเคยกิน ดูนี่สิ กล้วยไข่ปอกเปลือกตัวเอง แล้วลงไปนอนในกระทะน้ำเชื่อมที่กำลังเดือด พอเชื่อมตัวเองได้ที่ ก็ลุกขึ้นไปนอนเป็นระเบียบในถาด ทางโน้นกล้วยน้ำว้าฝานตัวเองเป็นชิ้น กระโดดชุบตัวลงในหม้อแป้ง ก่อนจะหย่อนตัวเองลงในกระทะที่มีน้ำมันเดือดพล่าน กลายเป็นกล้วยแขกแสนอร่อย ทำไมพวกกล้วยต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะตานี อ๋อ พวกกล้วยต้องเรียนรู้ว่ามนุษย์จะใช้กล้วยเป็นอาหารแบบไหน เขาจะได้ทำตัวถูก ถ้าฝึกหัดตัวเองได้ดีแล้ว เจ้าแม่กทลีนะตานีก็จะส่งไปเกิดบนโลก ผุดเป็นหน่อแล้วก็โต พอออกลูกแล้ว หมดหน้าที่ก็กลับมาในโลกกล้วยใหม่ วนเวียนอยู่อย่างนี้ ณ แท่นใหญ่กลางป่ากล้วย มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวย นั่งเด่นเป็นสง่า ห่มสไบเขียวอ่อน นุ่งผ้าสีเขียวแก่ คล้องสร้อยทับทิมสีแดง สะพายเฉียงไหล่ เหมือนเส้นสีแดงบนกาบกล้วยสีเขียวไม่มีผิด เหมือนด้านล่างมีบริวารรายล้อม เพื่อนต่างพบทั้งสองคลานเข้าไปกราบ มาแล้วเหรอกทลีกล้วยหอม เรารอเจ้ามานานแล้ว ต่อไปนี้พวกเราชาวกล้วยคงจะพ้นภัยเสียที ไม่ต้องรอให้หอมถาม เจ้าแม่พูดต่อ เราส่งเจ้าตานีน้อยไปดูแลทุกข์สุขของกล้วยทั้งหมด แต่ถูกเจ้าหมอผีปานดำจับตัวไว้ได้ ถ้ามันสะกดให้ตานีน้อยอยู่ใต้อำนาจของมันได้เมื่อใด อาณาจักรกล้วยจะตกเป็นของหมอผี กล้วยจะไม่ได้เกิดตามธรรมชาติอีกต่อไป ใครอยากปลูกกล้วยก็ต้องไปจ่ายเงินให้หมอผีปานดำ แล้วมันจะกลายเป็นเศรษฐีครองโลก แล้วเจ้าแม่จะเป็นอันตรายยังไง และหอมจะช่วยอะไรได้บ้าง หอมสงสัย เส้นสีแดงที่กาบกล้วยไง นั่นคือสายใยที่โยงเรากับตานีน้อยให้เป็นหนึ่งเดียว โชคดีที่ตานีน้อยหนีรอดมาได้ เรานำตานีน้อยไปหาเจ้าเด็กหญิงที่สวรรค์ส่งมาให้ สัญลักษณ์คือ ชื่อทุกคนชื่อต้องมีความหมายถึงกล้วย ที่สำคัญคือต้องมีชื่อกทลีเหมือนเรา เจ้าจะเป็นผู้ช่วยให้พวกเราพ้นภัย รับปากได้ไหมว่าจะช่วยเรา ค่ะ หอมรับปากอย่างงงๆ เอานี่ไป เจ้าแม่ส่งม้วนเชือกกล้วยให้ ขณะนี้เจ้าหมอผีรู้แล้วว่าตานีน้อยอยู่ที่ไหน ใช้สิ่งนี้กำจัดอาถรรพ์ที่จะเกิดขึ้นกับเรา จงทำลายให้สิ้นซาก กลับไปได้แล้ว เจ้าแม่สำทับเป็นคำสุดท้าย ระวังตัวด้วย หอมหลับตาแล้วจับมือตานีน้อยชั่วพริบตาเดียว หอมกลับมายืนในสวน เด็กผู้หญิงผมจุกก็กลายเป็นต้นกล้วยตามเดิม วันคืนผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เรื่องมันจะเกิดก็ต้องเกิดกลางดึกคืนหนึ่ง หอมสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงรถคันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าบ้าน หอมลุกขึ้นจะไปดูที่หน้าต่าง แต่เท้ายังไม่ทันแตะพื้น หอมก็ต้องหงายหลังลงนอนต่อ รู้สึกง่วงงุนอย่างประหลาด แล้วหอมก็หลับสนิทไปอีกครั้ง น่าแปลกที่ทุกคนในบ้านตื่นสายกันหมด ไม่ทันได้ออกไปใส่บาตรเหมือนเช่นทุกเช้า หอมฉุกใจเมื่อนึกถึงตานีน้อย รีบคว้าเชือกกล้วยวิ่งไปที่สวนทันที อะไรนั่น ก้านกล้วยที่เคยสะบัดเขียวเล่นลม บัดนี้กลับหักห้อยเริ่มกลายเป็นสีเหลือง ใช่แล้ว เจ้าหมอผีนั่นคงแอบมากลางดึก สะกดให้ทุกคนนอนหลับ แล้วลอบเข้ามาทำร้ายตานีน้อย หอมเดินวนรอบต้น ไม่มีอะไรผิดสังเกต นอกจากมีรอยกลบดินใหม่ๆ หอมใช้ไม้คุ้ยดินอย่างระวัง เจอแล้วลูกศรสีดำขนาดเล็ก เท่าไม้กลัดเสียบอยู่ที่โคนต้น หอมใช้เชือกทำบ่วงผูกมัดลูกศรให้แน่น แล้วดึงออก จากนั้นก็วิ่งไปที่ครัว โยนเจ้าสิ่งที่อยู่ในมือลงในเตาไฟ เกิดเสียงดังพรึบ มันก็วอดไปทันที หอมไปเอาน้ำมนต์บนห้องพระมาร พระมารดที่โคนต้น ตานีน้อยเกิดมาเพื่อทำประโยชน์แก่ชาวโลก ขอคุณพระช่วยอย่าให้ตานีน้อยตายเลย หอมไม่รู้ตัวเลยว่านั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้เป็นเวลานานเท่าไร มารู้สึกตัวก็มีใบกล้วยมาลากกลางหลัง กล้วยหอมจ๋า กล้วยตานีกลับมาแล้วจ้ะ ขอบคุณเพื่อนรักมากนะที่ช่วยชีวิต หยุดร้องไห้ได้แล้ว หอมเงยหน้าขึ้นมองต้นกล้วยที่เหี่ยวเฉากลับมาฟื้นมีชีวิตดั่งเดิม หอมโอบกอดเพื่อนแน่น จากนี้ไปพวก กล้วยปลอดภัยแล้ว หอมฉลาดมากที่เอาลูกศรไปเผา พอมันทำอันตรายใครไม่ได้ มันก็จะย้อนกลับไปทำร้ายเจ้าของของมันเอง นี่คือโทษของมนต์ดำ จะไม่มีพ่อมดหมอผีมาทำลายล้างเราได้อีกแล้ว โลกนี้จะมีที่อยู่สำหรับคนคิดดีทำดีเท่านั้น ขอบคุณครับ